เพื่อนล้อประจำเลยค่ะว่าหัวล้านอะไรอย่างเงี้ยเราเรารับไม่ได้ เป็นกังวลนะคะ เครียดเป็นผลข้างเคียงจากการผ่าตัดรู้สึกช็อกมากค่ะ เพราะว่าหายไปหมดเลยแหว่งหายไปหมดเลย ตั้งแต่หลังคลอดค่ะ แล้วตื่นมาผมร่วงเต็มที่นอนเต็มหมอนเต็มพื้นเลยค่ะพอผ่านไปสัก สามสี่ วันก็ยังร่วงอยู่กังวลและเอ๊ะทำไมมันร่วงหนักขนาดนี้แล้วก็ลองเอากระจกส่องดูซิว่าแหว่งตรงไหนหรือเปล่า มันเป็นร่องสีขาวๆปกติเป็นคนชอบถ่ายรูป ชอบไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปสวยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมีปัญหาผมร่วงก็ไม่กล้าออกไปไหนเลย ไม่กล้าเจอใคร ไม่มีความมั่นใจเลยอ่ะก็เคยไปหาคุณหมอแล้ว ให้ยาเป็นฮอร์โมนมาค่ะ แล้วมันมีผลข้างเคียงทำให้เราอ่ะอ้วนขึ้นนะคะ ก็เลยไม่ได้ทานอีกเลย ยังไม่หายร่วงร่วงเหมือนเดิม ไม่มีลดน้อยลงเลย ก็เลยเริ่มหาตัวช่วยเป็นอาหารเสริมทั่วไปอะค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ผล พอมาเจอ Alosol เนี่ยค่ะ เพื่อนแนะนำมาแล้วเภสัชกรเนี่ยเป็นคนคิดค้นเอง ก็เลยมั่นใจในระดับหนึ่งค่ะ เราก็ลองดูเพราะเราเห็นงานวิจัยอะค่ะ มีงานวิจัยสารสกัดจากแอปเปิลอิตาลี มีงานวิจัยบอกว่ามีคนเคยลองแล้วแล้วมันได้ผลจริงๆ เราก็เลยเปิดใจลองดูอาหารเสริมที่มันไม่มีผลข้างเคียงอะค่ะ ตอนแรกเนี่ยนะคะทานไปสักสองอาทิตย์ ผมก็เริ่มร่วงน้อยลง สังเกตได้คือสระผมแล้วไม่ค่อยมีแล้ว ผมร่วงติดมือมา พอผ่านไปสักสองเดือน ผมก็เริ่มขึ้นเต็มศีรษะเลยค่ะ เพื่อนทักผมทำไมขึ้นเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนที่ล้อว่าหัวล้านนะคะ กลายเป็นคนที่หัวล้านมากแล้วตอนนี้หลังจากที่ได้กินไปนะคะ แล้วผมขึ้นปกติกลับมาผมหนาเหมือนเดิม ก็เริ่มมั่นใจออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ ไปถ่ายรูปสวยๆในคาเฟ่ได้ปกติเลยค่ะ